วันนี้ผมพาทุกคนกลับมาที่คลองโอ่งอ่างอีกครั้งนะครับ หลังจากกลายมาเป็นประเด็นที่ถูกจับจ้องอีกครั้งนะครับ หลังจาก นายเกรียงยศ สุดลาภานะครับสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ ประกาศกลางสภาส่งไปถึงกรุงเทพมหานครนะครับ ว่าตอนนี้ คลองโอ่งอ่างถูกปล่อยทิ้งร้าง กลายเป็นพื้นที่ให้คนเร่ร่อนมาหลับนอน สร้างความไม่ปลอดภัยให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียง ไร้สภาพแลนด์มาร์คกรุงเทพนะครับ วันนี้ผมก็เลย พาทุกคนย้อนมาดูนะครับว่า จริงเท็จขนาดไหนนะครับ เรามาดูว่า คลองโอ่งอ่างนะครับ ในปัจจุบัน เป็นอย่างไรนะครับ จนล่าสุดนะครับโฆษกกทมก็ออกมาชี้แจงว่าตอนนี้กทมได้วางแผนการ บูรณาการจัดการพื้นที่บริเวณคลองโอ่งอ่างนะครับ รวมทั้งมาตรการส่งเสริมฟื้นฟูการท่องเที่ยวในพื้นที่แล้วนะครับ โดยวางแผนไว้ทั้งระยะ สั้นระยะยาวนะครับ พร้อมจะเร่งแก้ปัญหาคนเร่ร่อนและก็น้ำเสียในพื้นที่นะ ทุกคน คลองโอ่งอ่างก็สวยอยู่นะทุกคน เพียงแต่ว่าก็ดูเงียบเหงานะครับ สำหรับคลองโอ่งอ่างนะครับ ก็นับเป็นส่วนหนึ่งของคลองรอบกรุง ซึ่งเป็นคลองขุดรอบพระนครชั้นกลาง ใช้เป็นเส้นทางสัญจรเดิมตั้งแต่ช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ โดยมีขอบเขตจากปากคลองมหานาค เรื่อยไปถึงปากคลองทางแม่น้ำเจ้าพระยาทางตอนใต้นะครับ ระยะทางรวมประมาณ 750 เมตรนะครับ โดยชื่อของคลองโอ่งอ่างเป็นการเรียกตามชื่อย่านเก่านะครับ เพราะในอดีตบริเวณนี้เคยเป็นแหล่งค้าขายเครื่องดินเผาของชาวมอญและก็ชาวจีนมาก่อนนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาเดินแล้วก็ถ่ายรูปเหมือนกันนะทุกคน การเวลาผ่านมาหลายช่วงหลายสมัยตามการขยายตัวของเมืองที่เกิดขึ้นนะครับ จนทำให้คลองโอ่งอ่าง ลดทอนความสำคัญเกี่ยวกับการเป็นเส้นทางสัญจรนะครับ เพราะสมัยก่อนก็ใช้เรือนะครับ เพราะมีการขยายของเมืองแล้วก็มีถนนเข้ามาแทนที่นะครับ เมื่อปี 2526 นะครับ กรุงเทพมหานคร ได้จัดสัมปทานให้เอกชนในการบริหารจัดการพื้นที่การค้า เป็นระยะเวลา 10 ปีนะครับ โดยช่วงเวลา นั้นก็ได้มีการลุกล้ำก่อสร้างโครงสร้างเหล็ก ปิดทับคลองเกือบตลอดทั้งสายนะครับ เพื่อสร้างเป็นร้านค้าขายสินค้าประเภทของเล่นและก็เกมต่างๆ กว่า 500 ร้านค้านะครับ จนทำให้ย่านการค้าบริเวณนี้ถูกเรียกกันติดปากว่า ตลาดสะพานเหล็กนะครับทุกคน สมัยนั้นใครเคยมาเดินก็จะรู้นะครับ แต่เมื่อหมดสัญญาพ่อค้าแม่ค้าก็ยังคงทำมาค้าขายอยู่ในพื้นที่มาโดยตลอดนะครับ และไม่ได้ย้ายออกไปด้วยนะครับ ต่อมานะครับจนเมื่อปี 2543 กทม.ก็มีนโยบายที่จะจัดระเบียบพ่อค้าสะพานเหล็ก โดยได้มีจดหมายไปถึงกลุ่มพ่อค้าสะพานเหล็กให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างต่างๆออกนะครับ แต่ก็ติดขัดด้วยสาเหตุหลายประการนะครับ กระทั่งปี 2558 นะครับ กทม.ได้ดำเนินการรื้อถอนอาคารสิ่งปลูกสร้าง และร้านค้าที่รุกล้ำคลองโอ่งอ่างทั้งหมดนะครับ ตามมติคณะกรรมการกรุงรัตนโกสินทร์และก็ย่านเมืองเก่านะครับ เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์คืนพื้นที่คลองประวัติศาสตร์ และก็พื้นที่สาธารณะให้กับประชาชนนะครับ และก็พัฒนาระบบการระบายน้ำให้ดีขึ้นนะครับ สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ นายกรัฐมนตรีตอนนั้นนะครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ก็ได้มีมติอนุมัติจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2559 นะครับ เป็นงบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉิน หรือจำเป็นซึ่งกระทรวงการคลังอนุมัติให้การเงินไว้เบิกเหลื่อมปีแล้วนะครับ เป็นเงิน 325.4 ล้านบาทนะครับ เพื่อดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองโอ่งอ่างจากบริเวณสะพานดำรงสถิต ถึงบริเวณสะพานโอสถานนท์นะครับ ตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอนะครับ รายละเอียดของโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองโอ่งอ่าง รัฐบาลและกทม.ระบุว่ากรุงเทพมหานครมีนโยบายจัดระเบียบปรับปรุงภูมิทัศน์ และก็พัฒนาสภาพแวดล้อมโดยรอบเกาะรัตนโกสินทร์บริเวณคลองโอ่งอ่างให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทางวัฒนธรรมนะครับ เป็นโบราณสถานที่ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าใช้ประโยชน์ในที่สาธารณะร่วมกันอย่างสมบูรณ์และยั่งยืนถาวรนะครับ โดยในตอนนั้นนะครับกทม.ก็ได้ดำเนินการรื้อถอนอาคารและก็สิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำคลองโอ่งอ่าง จากบริเวณสะพานดำรงสถิตถึงบริเวณสะพาน โอสถานนท์นะครับซึ่งหลัง การรื้อถอนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พบว่าสภาพเขื่อนชำรุดเสียหายนะครับ บางแห่งก็พังทลายลงไปในคลอง มีสภาพโครงสร้างไม่มั่นคงแข็งแรงนะครับ โดยกทม.ได้ดำเนินการก่อสร้างเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็ก และท่อรวบรวมระบบสาธารณูปโภคนะครับพร้อมก่อสร้างระบบระบายน้ำเสีย และก็ระบบระบายน้ำ รวมถึงการปรับปรุงสะพานข้ามคลอง5แห่งได้แก่สะพานดำรงสถิต สะพานพานุพันธ์สะพานหันสะพานนบพิตรพิมุขและก็สะพานโอสถานนท์นะครับ รวมไปถึงงานการติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับ CCTV เพิ่มเติมนะครับเพื่อดูแลความปลอดภัยและก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ริมคลองโอ่งอ่าง ปลูกต้นไม้ได้แก่ต้นกระดุมทอง ต้นเสลานะครับต้นไทรเกาหลีเป็นต้นนะครับ นี่ก็คือ ภาพในปัจจุบันนะทุกคน สำหรับคลองโอ่งอ่าง ก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ ถ้าเราประชาสัมพันธ์ดีๆนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะกลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับผมว่า ตัดภาพมาตรงนี้นะครับก็คือ คลองผดุงกรุงเกษมนะทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็ กำลังปรับปรุงแล้วก็ตกแต่ง นี่ครับ น้ำก็ยังไม่ใสเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าจัดพื้นที่ให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่ทุกคน สมัยก่อนจะมี ตึกล้ำเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็รื้อออกแล้วนะครับ นี่ก็คือภาพ คลองผดุงกรุงเกษมในปัจจุบันนะทุกคน ก็ถือว่าดีขึ้นอยู่นะครับ นี่ ก็จะทำเป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ก็ถือว่าดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ แต่น้ำยังดำอยู่นะทุกคน วันนี้ผมก็ถือว่าพาทุกคนมาชมคลอง ถือว่าเป็นคลองโบราณในอดีตนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีการปรับปรุงแก้ไขให้สวยงามนะครับ เราคนไทยนะครับก็ช่วยเป็นหูเป็นตานะครับ ช่วยกันดูแลนะครับ จะได้ไม่อายนักท่องเที่ยวนะครับทุกคน เพราะที่นี่คือประเทศไทยของเรานะครับ วันนี้สวัสดีครับ